ระยะห่างแล้วก็ต้องมีสิ่งที่มาทดแทนก็คือเรื่องของเทคโนโลยีที่ทันสมัยเรื่องของการสื่อสารที่มีสัญญาณที่รวดเร็วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง ทรู นะครับ วันนี้อุปกรณ์ที่นำมานี่ก็จะสามารถใช้ได้ประโยชน์เต็มที่นะครับ เห็นว่าใช้ได้ทั้งเป็นโทรศัพท์มือถือเอง ใช้เล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ รวมถึงใช้เป็นเรื่องของวิทยุสื่อสารได้
ครับ
ตัวนี้แหละผมว่ามันจะครอบคลุมในอุปกรณ์อย่างเดียว และต้องขอบคุณอยู่ คือไม่ได้ให้แค่ว่าโทรศัพท์มานะครับ แล้วก็กลายเป็นภาระว่าเราต้องไปหาซิมไปหาเงินเติม ตัวนี้
ครับ
พร้อมใช้มาเลยหนึ่งปีนี้นะครับ ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
นะครับก็คือสามารถเล่นเน็ต สิบ เมกนะครับไม่ลด speed นะครับฉะนั้นแปลว่าถ้าจะเล่นเน็ตนะครับในซิมนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแน่นอนนะครับนี่คือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองในการโทรจะโทรไม่จำกัดทุกเครือข่ายนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฉะนั้นจะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลยนะครับตัวนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราเอ่อ มอบให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะครับและส่วนที่สำคัญที่พี่นุแจ้งก็คือเรื่องเกี่ยวกับ เครื่องนี้จะสามารถที่จะเขาเรียกว่าเหมือนกับวอแดงนะครับแต่จะดีกว่าตรงที่ว่าเราสามารถที่จะสื่อสารนะครับวอได้เนี่ย ข้ามจังหวัดได้เลยโดยที่ไม่ต้องจำกัดระยะทางเพราะเป็นการวอผ่านสัญญาณ สี่จี สี่จี นะครับเพราะตัวนี้เป็นการวอโดยการใช้แอปพลิเคชันฉะนั้นถ้าเกิดบุคลากรกังวลว่าต้องมีการเดินทางไปในสถานที่ไกลในป่าหรือว่าไปสถานที่ที่ห่างไกลกันกลัวว่าจะติดขัดเรื่องการสื่อสารตรงนี้ไม่ต้องห่วงสามารถสื่อสารได้โดยที่ไม่ติดขัดเลยครับ ประมาณนี้ครับ
ครับก็ เอ่อหลักๆก็สามารถใช้ได้ทุกที่นะครับที่มีสัญญาณมือถืออยู่นะครับสามารถเชื่อมได้ทุกจังหวัดก็ในนามของทางเครือ ซี พี นะครับแล้วก็บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนก็ อยากจะบอกว่าให้กำลังใจนะครับทุกท่านนะครับเพราะว่าจริงก็ถือว่าเป็น เป็นบุคลากรแถวหน้าเลยที่ที่ต้อง ใกล้ชิดกับผู้ป่วยแล้วก็ ช่วยให้ให้เราเองปลอดภัยนะครับก็เป็นกำลังใจทุกท่านแล้วก็ส่วนไหนที่ทางทางเราช่วยได้นะครับ เราก็จะ ช่วยเต็มที่รวมถึงปฏิบัติตัวเองเรื่องของ social distance แล้วก็สื่อสารกับทีมงานนะครับก็เป็นวันนี้ก็อยากจะ กล่าวขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วเป็นกำลังใจให้นะครับในนามของบริษัทในเครือด้วยนะครับขอบคุณมากครับ